เฮ้ย <coughs> เอาล่ะ แกบ้านอยู่ที่ไหน เออ เออ ตอบมาเร็วๆ เออ <laughs> บ้านอยู่ที่จังหวัด จังหวัดเมลอน เมืองเมลอนซิตี้ ตำบลมหาชัยครับ อืม อ่ะฮะ แล้ว แกมีเพื่อนบ้านไหม ก็ แถวนั้นเป็นแถวชานเมืองครับ อ่าอ่ะฮะ แล้วแกมีเพื่อนเป็นใครบ้าง ก็มีเพื่อนเป็นวีรบุรุษของชาติเฟิร์ส เป็นทหารนายหนึ่ง ที่ปลดประจำการแล้วก็คือหลอดไฟ เป็น มหาเศรษฐีชื่อ ข้าวโพดแมนครับ แล้วก็อีกหลายคนเลยแอปเปิลกับกรีน อ่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ วีรบุรุษของชาติเหรอ ก็ ก็ใช่ครับ อืมค่าหัวต้องเยอะมากแน่ๆโอเค แกไปนอนได้ ขอบคุณครับ หัวหน้าครับ เราจะไหวเหรอครับ เอ้ย เราก็ต้องไหวแล้วสิ เป็นหน่วยรบพิเศษซะเปล่า เออเออครับ แล้ว ทำไมเราต้องมาช่วยแค่พวกตัวประกันแค่สิบกว่าคนล่ะครับ เอ้า สิบกว่าคนเองคิดว่ามันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ไม่รู้ครับ ชีวิตอ่ะ มันประเมินมูลค่าไม่ได้นะเว้ย เออครับ ท่าน เฮ้ย <coughs> โอ้ย เมื่อไหร่จะหมดวันอยากจะนอนละ เอ้ย มันเจอตัวเราแล้ว ไอ้ นั่นมัน ไอ้พวกหน่วยรบพิเศษนี่นะ เอาละ เอาละเอ้ยนะโอ้ย โอ้ยเอ้ย นี่นะโอ้ย ตายแน่ เราคงสเตลไม่ได้แล้วล่ะนะพวก เออเราต้องทำยังไงครับ ไอ้หน่วยรบพิเศษจะไปกลัวมันทำไมล่ะ เออครับท่าน มีคนบอก อ้าวชิบหายละ ไอ้มีคนบอก มีคนบอกเลิก เย้ ฝากลูกเมียข้าด้วย ฉันจะบังคับ ให้นายอ่ะบังคับบัญชาแทนนะจอร์จเออครับผมทุกคนกราดยิงเลย เอาละยาดีนะ ยา เอาละยา yes ไอ้เหี้ยไอ้ตายไอ้พวกสารเลวนี่แหละ ยา เอาละ ประชิดตัว เออเออเออ เออ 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 เอ้ยเราไม่น่าไหวแล้วนะเนี่ย อ่า บันไซ เอาละ เออ เอาละบันไซ เอ้ย เอาเอ้ยลูกเตะกูไปก่อนละกันบ้าน เดี๋ยวนะ เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไปแล้วนะ ไอ้ยัด อ้า อ้าวจ้า เฮ้ยไอ้พวกทางการมันบุกมาอีกแล้วสินะ อ่าแต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเอาละ